ของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคุณจะหาเงินได้มากแต่ดันมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกมากมายเช่นเดียวกันเรื่องของการงานคุณจะเป็นคนที่ฝีมือดีและมีความสามารถพอตัวให้เจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามามากแค่ไหนคุณก็เอาตัวรอดได้อย่างสบายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคุณทั้งสองคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากส่วนคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินเตรียมยิ้มรับทรัพย์กำลังเข้ามาในแบบเข้ามาแบบไม่ยั้งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการงานประจำและงานพิเศษเรื่องของการงานคุณจะได้รับโจทย์ยากในการทำงานเข้ามาทดสอบความสามารถของคุณหรือเป็นเรื่องที่ดีที่จะใช้ทักษะและความรู้ที่คุณมีในการจัดการซึ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยิ่งใกล้ชิดกันยิ่งมีความผูกพันกันมากขึ้นส่วนคนโสดดีมีเสน่ห์มีคนกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้และเป็นคนที่รักการทำงานและขยันทำมาหากินมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินรายได้ยังคงดีมากแต่มีโชคลาภเข้ามาอีกด้วยทำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างของการงานการงานของคุณอยากให้คุณรักษาสุขภาพตัวเองบ้างแนวโน้มว่าจะเจองานหนักเข้ามามากมายจนทำให้คุณเหนื่อยล้ากังวลเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้พบกับความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่ได้หวานมากมายอะไรแต่คุณทั้งสองคนแค่มองตาก็รู้ใจกันแล้วส่วนคนโสดมีลุ้นที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆลองเปิดใจดูสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงการเงินโดดเด่นไม่เป็นสองรองใครมีรายรับเข้ามาแบบต่อเนื่องในขณะเดียวกันมีรายจ่ายออกไปอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเรื่องของการงานยังคงเหน็ดเหนื่อยต่อไปต้องสู้แบบไม่หยุดหย่อนจนบางครั้งคุณรู้สึกท้อแท้หมดหวังขอแนะนำให้คุณสู้ต่อไปเพราะความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบรรยากาศชื่นมื่นมีการวางแผนช่วยเหลือกันและกันในการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันส่วนคนโสดมีแววว่าจะเจอคนเข้ามาในครอบครัวที่ทำให้หัวใจของคุณพองโตแถมเขายังมีโปรไฟล์ดีอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินรายได้ที่คุณเป็นอยู่ก็จะดีมากแต่ถ้าใครกำลังรอรุ้นเรื่องโชคลาภก็ยังดีอีกเรื่องของการงานงานเยอะมากไม่มีอะไรมากั้นแต่คุณขยันทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแถมจะสมหวังเกินความคาดหมายอีกด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเพราะคุณเหนื่อยกับงานมากจนอ่อนล้าหมดแรงเลยไม่มีเวลากุ๊กกิ๊กกับคนรักเลยส่วนคนโสดยังไม่เปิดประตูหัวใจรับใครเข้ามาในช่วงนี้เพราะชีวิตยังคงวุ่นวายเหลือเกินสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินโชคลาภกำลังมาแรงมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อีกไม่นานนี้ เรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณวางไว้ แถมจะมีงานเสริมหรืองานพิเศษเข้ามาอีก ต้องค่อยๆคิดพิจารณาให้ดี อย่าให้กระทบกระเทือนงานหลัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากมีเรื่องไม่สบายใจต่อกัน ความเข้าใจกันแบบสบายๆ ส่วนคนโสดรักครั้งใหม่กำลังจะมาทักทายคุณแล้ว อีกไม่ช้าไม่นานรอลุ้นได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้ใครกำลังจะลุ้นเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินจำนวนมากก็รออีกนานหน่อยนะ เรื่องของการงานสถานการณ์ยังไม่สู้จะดีนัก จะขอพึ่งพาใครก็ไม่ได้ดั่งใจ ทั้งปัญหาเล็กปัญหาใหญ่รุมเข้ามาให้คุณแก้ไขเพียงลำพัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์โดยทั่วไปยังดีไม่มีปัญหา แต่บางครั้งมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่ซึ่งเป็นเรื่องปกติคนรักกัน ส่วนคนโสดทำงานเก็บเงินอย่างเดียว สร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อน เพราะความรักของคุณยังไม่มีเข้ามาเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ